มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง มาอยู่ที่แมคโครกันนะครับ เรามาซื้อของเข้าบ้านกันนะครับ มาซื้อของใช้ด้วย แล้วก็มาซื้อของไปขายด้วยนะครับ อันดับแรกเราก็มาหยิบรสดีก่อนนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ มื้อนี้แม่บ้านก็บอกว่าน้ำผลไม้ที่ร้านก็หมดนะครับ นางก็จะทำการหยิบน้ำผลไม้นะครับ น้ำแอปเปิ้ลเขียวแล้วก็บลูฮาวายนะครับ นางก็หันมาถามว่า ของอยู่ร้านอิหยังเบิดแน่นะครับ จากนั้นนางก็สิมาเลือกซื้อของเข้าร้านนางต่อนะครับ ใบชานะครับ ไปกรองนะครับ ทำน้ำชาไทยนะครับ แล้วก็ชามะนาวนะครับ เอาไปห่อหนึ่งก็พอครับพี่น้อง เดี๋ยวมาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะทำการหยิบเส้นแก้วนะครับ ไปขายยำครับพี่น้อง ซื้อของร้านยำด้วยนะครับ ของร้านน้ำด้วย แล้วก็มาหยิบบุกนะครับ ไปร้านยำเหมือนเดิมนะครับ นางก็มาถามอีกว่าจะเอานมสดไหม ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากดลิฟต์ขึ้นชั้น 2 นะครับ ไปเลือกพวกหมูนะครับ อันนี้ก็จะเห็ดเข็มนะครับ ก็จะเอาไป 2 โลนะครับ เอาไปร้านยำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำการเลือกผักครับพี่น้อง เอาผักไปกินกับตำบักหุ่งครับ พอดีมื้อนี้อยากกินเมนูตำกุ้งสดนะครับ แล้วก็เฮามาหยิบหอมกันต่อเลยครับ หยิบหอมใหญ่นะครับ แมคโครมันก็สิถูกกว่านะครับ จากนั้นผมก็สิมาทำการหยิบผ้าขี้ริ้วนะครับ เอาไว้ถ้าไปตำนะครับ แล้วเราก็มาเลือกกุ้งนะครับ ไปตำมื้อแลงนี่แหละครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เฮาก็สิไปคิดตังค์นะครับ ของมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังหลายนะครับ หลังจากจ่ายตังค์เสร็จนะครับ เฮาก็เข็นของนะครับ ไปจัดใส่มอไซค์ให้มันเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ขี่มอไซค์มาครับพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วก็ทำการขูดมะละกอนะครับ ขูดมะละกอล้างผักนะครับ ไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง จากนั้นเฮาเอากุ้งไปลวกนะครับ กุ้งสดก็มีนะครับ กุ้งสุกก็มี ผู้ซอยนี่กินกุ้งสุกครับ ส่วนผมกินกุ้งสดนะครับ ใส่บักพริกกระเทียมลงไปครับ โขลกๆๆ ให้มันละเอียดนะครับ จากนั้นเฮามาใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วเฮาก็มาปาดมะเขือเทศใส่นะครับ ปาดมะเขือเทศเสร็จใส่บักกอกครับพี่น้อง บักกอกนี่ก็เป็นบักกอกที่ใส่ฟรีซไว้นะครับ จากนั้นเฮาก็มาใส่น้ำมะนาวนะครับ บีบลงไปเลยครับ เปรี้ยวหวานครับ จากนั้นเราก็มาใส่ปูนานะครับ ใส่ปูนา ใส่บักถั่วครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไป แล้วก็คุเล่คุเล่มันเข้ากันนะครับ คุเล่คุเล่ให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใส่เส้นบักหุ่งนะครับ แล้วก็ตำๆให้มันเข้ากันนะครับ พอตำๆเข้ากันแล้ว เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับ เทกุ้งใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาคุเล่คุเล่มันเข้ากันครับ คุเล่แล้วเราก็มาจัดใส่จานได้เลยครับ เทใส่จานนะครับ กับข้าวมื้อนี้ก็สิเมนูง่ายๆนะครับ ก็สิมีส้มตำนะครับ มีน้ำพริกปลาทูนะครับ แล้วก็ส้มผักครับพี่น้อง กับปลาทูมันนะครับ ไข่ต้ม ง่ายๆครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็มานั่งกินนำนะครับ เบิ่งสีตำบักหุ่งครับพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านดีขนาด นี่คือเมนูของเฮากินมื้อนี้นะครับ